This is ข้าวต้มมัดนะคะ It is a sticky rice mixed with the coconut milk and a little salt and sugar. Then they steam the sticky rice and mix with the mentioned above and pouring into banana leaves plus the harvested banana fruit and packaging like this and bring them to the steaming pot and steam them until the sticky rice and thing inside are ready to use to eat. And the traditional of the northeastern people, they believe that today, the 21st of September, is a day to worship on dead people in another world. So in the morning, they will give this ข้าวต้มมัด to monks instead of other kind of food. And also they whatever the worship day, somehow people don't have time to cook food, so they will prepare the ข้าวต้มมัด like this to give monks instead of other food. โอเค ข้าวต้มมัดนะคะ เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะคะ ของชาวอีสานเรานะคะ เวลาทำบุญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญธรรมดานะคะ งานบวช งานศพ งานมงคลเนาะ เวลาใส่บาตรพระเนี่ย บางทีเขาเตรียมข้าวต้มมัดมาใส่กันนะคะ มันเป็นอะไรที่สะดวกนะคะ และอีกอย่างนะคะ เขามองว่ามันเป็นของที่พระฉันทานแล้วก็อิ่มเนาะ อันนี้วันนี้เป็นวันไหว้บรรพบุรุษนะ เป็นวันไหว้ผีนะคะ ถ้าในทางปฏิทินเนี่ยจะระบุว่าเป็นวันไหว้พระจันทร์นะคะ ซึ่งมันก็ใกล้ๆวันสารทเดือน10อะค่ะ วันของคนไทยเนาะ เขาก็บอกว่าเป็นทำบุญให้กับผีหรือดวงวิญญาณของผู้ที่ตายแล้วในครอบครัวนะคะ ก็เขาก็จะทำข้าวต้มมัดตั้งแต่วันก่อนนะ ก่อนถึงวันจริงนะคะ ก็จะเตรียมข้าวต้มมัดนึ่งนะคะ แล้ววันจริงคือวันไหว้บรรพบุรุษเนี่ย เขาก็จะเอาตรงนี้นะคะ 1 ใส่บาตรพระให้พระท่านได้ไปฉัน 2 ที่วัดเขาก็จะจัดงานตักบาตรเนาะ ทำบุญอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไปใส่บาตรด้วยนะคะแล้วก็3นะคะนำส่วนหนึ่งนะคะไหว้บรรพบุรุษนะคะก็คือไหว้รูปไหว้กระถางธูปหรือว่ากระดูกแล้วแต่ที่เขาจะเตรียมไว้ที่เขามีเก็บไว้นะคะ ก็จะเรียกดวงวิญญาณบรรพบุรุษมากินเนาะสิ่งของที่เขาเซ่นไหว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นพอธูปหมดนะคะเขาก็จะนั่งกินรวมกับญาติพี่น้องของเขานะคะถ้าเปรียบเทียบกับคนจีนเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ ตอนเชงเม้งนะคะตอนเชงเม้งไหว้บรรพบุรุษเนาะแต่จริงๆอ่ะวันนี้ตามปฏิทินมันคืองานวันไหว้พระจันทร์ถ้าวันไหว้พระจันทร์ในทางจีนเนี่ยมันตอนเที่ยงคืนนะคะคนจีนเขาจะ ตีปี๊บดังนะคะเรียกให้เทวดาลงมา แล้วก็ ไหว้พระจันทร์เนี่ยเราจะมีทางคนจีนเขาจะมีขนมเขาเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์เนาะเป็นอะไรที่เป็นเฉพาะทางนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็มานำเสนอข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข้าวต้มมัดนะคะการความนิยมของแต่ละเชื้อชาติหรือแต่ละคนนะคะในภาค อีสานหรือว่าชาวจีนชาวไทยเชื้อจีนนะคะ ส่วนภาษานะคะถ้าเป็นทางภาคใต้นะข้าวต้มมัดเขาไม่เรียกข้าวต้มมัดนะคะสำเนียงภาษาทางใต้และคำนะเขาจะเรียกว่าข้าวเหนียวห่อกล้วยนะคะข้าวเหนียวห่อกล้วยซึ่งมันตรงมากเลยนะคะกับกรรมวิธีในการทำข้าวต้มมัดนะคะ ก็คือเอาข้าวเหนียวห่อกับกล้วยข้าวเหนียวเราต้องนึ่งมูลกะทิก่อนนะคะใส่กะทิใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วแต่ตามชอบนะคะรสชาติแล้วมาห่อกล้วยก็คือกล้วยน้ำว้าสุกเนี่ยผ่านะคะให้เป็นขนาดพอเหมาะห่อข้าวเหนียวได้คือเอาข้าวเหนียวมาห่อกล้วยมิตรนะคะเสร็จแล้วก็จะใส่อยู่ในใบตองนะคะมัดด้วยเชือกกล้วยจับคู่เข้ากันแบบนี้นะคะเราจะไม่พรากจากกันแล้วก็เอาไปใส่ หม้อนึ่งข้าวนะคะแต่คนอีสานก็จะใส่หวดเนาะ ก็นึ่งจนสุกนะคะก็จะได้ข้าวต้มมัดหรือข้าวเหนียวห่อกล้วยนะคะออกมานะคะตามแบบนี้นะคะขนาดนี้เขาไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องเท่านี้ตายตัวนะคะเอาที่สบายใจค่ะบางคนก็ทำห่อเล็กๆบางคนก็ทำห่อยาวๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มานำเสนอเรื่องราวของข้าวต้มมัดนะคะและความแตกต่างของทาง ประเพณีของทางคนภาคอีสานแล้วก็ไทยเชื้อจีนและก็รวมถึงภาษานะคะภาษาที่เรียกระหว่างภาษาใต้นะคะ กับภาษากลางเนาะหรือคนภาคอีสานก็เรียกข้าวต้มมัดนะคะ คือเรียกข้าวต้มเฉยๆล่ะนะคะไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye see you again.